กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านครับผมผมศิริพงษ์ใจกว้างโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเทอร์โบ อันนี้เป็นวิทยาทานนะครับ ก็จะไม่เป็นมาตรฐานอะไร อันนี้ก็จะเป็นรูปของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมอันนี้ที่ท่านเมตตา อาจารย์ให้นะครับผมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับผม นี่ก็จะเป็นตะกรุดนะครับผมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่สูนย์จันทสุวัณโณนะครับผม ส่วนที่อยู่ด้านนอกนี่ที่เป็นเชือกสีสีดำนี่ครับผมอันนี้ผมถักเองนะฮะ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านถักก็จะเป็นเชือกไนล่อนนะครับผมสีขาวนะครับผมที่อยู่ด้านในนะครับผมตะกรุดดอกนี้ ยาวประมาณ ห้านิ้วนะครับ เนี่ยเชือกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะเป็นคน ถักเองนะครับผมแล้วก็ร้อยเป็นตะกรุดนะครับผมถือว่าเป็นวัตถุมงคลในยุคต้นๆของท่านนะครับผมที่ท่านได้มอบให้กับญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับผมที่ เป็นอาจารย์อยู่บ้านเสื่อมนะครับผมอากาศอำนวย แต่ว่า บ้านนี่ครับผมจะอยู่ใกล้ๆกับทางฝั่งของ บ้านวานะครับผมเป็นที่ตั้งของวัดป่าอิสระธรรม ครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นตะกรุดนะครับผมอีกรูปแบบวัตถุมงคลในยุคต้นๆนะครับผมของหลวงปู่สูนย์จันทสุวัณโณนะครับผมท่านจะเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าคณะอำเภอฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับผมของอำเภออากาศอำนวยนะครับ นี่ฮะ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับผมว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่นี่ ได้ทำไว้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดดอกเล็กดอกใหญ่นะครับผมหรือว่ารูปภาพของท่านนะครับผมที่ท่านได้จารอักขระลายยันลงนะครับผมแล้วก็จะมี พระประเภทพระผงต่างๆนะครับผมที่ มีในยุคแรกๆของท่านนะครับผมอันนี้ผม จำได้ว่ามีนะครับผมก็ไปค้นดูนะครับผมก็ปรากฏว่ายังอยู่นะครับผมก็เลยนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมได้ศึกษากันนะครับผมมูลค่าราคาการสะสมในท้องตลาดก็ไม่มีนะครับผมอันนี้ท่านทำให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับผมส่วนเชือกที่อยู่ด้าน ที่อยู่ด้านนอกนะครับผมอันนี้เป็นส่วนที่ผมถักเองนะครับ นี่ฮะของท่านท่านจะถักเป็นเชือกไนล่อนสีขาวนะครับผมแบบที่อยู่ด้านในนะครับผมให้เห็นกันอีกทีหนึ่ง เนี่ย แบบอย่างเงี้ยฮะถ้าเห็นตะกรุดดอกขาวๆแล้วก็ร้อยเชือกล่มแบบนี้นะครับผม เนี่ยของ ตะกรุดของ หลวงปู่สูนย์จันทสุวัณโณครับผม